วัสดีครับ จากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ รถดันดินอเนกประสงค์นะครับ ก็คือพื้นฐานตัวรถมันเป็น เป็นรถเก่าญี่ปุ่น แล้วก็เราก็มาติดตั้งผานนะครับ ทีนี้เรื่องผานนะครับ เราก็จะมีเอกลักษณ์ของเราก็คือผานดันปรับองศาได้นะครับ ที่ทำอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอาเครื่องนะครับ เป็นเครื่องคูบูต้านะครับ ขนาดสิบแรงม้านะครับ นี่นะครับ สิบแรงม้านะครับ เป็น โอ เอช วี นะครับ เป็นรหัส จี เอช สองแปดศูนย์ นะครับ ก็คือ อ่าที่สิบแรงนะครับ เป็นเพลาทดเครื่องกำลังนะครับ ทีนี้ระบบอ่าระบบเกียร์ ระบบเกียร์นะครับ มีหกเกียร์เดินหน้านะครับสะเกียร์ถอยนี่น่าจะสักสามเกียร์นะครับ ก็คือระบบก็จะมี low มี high นะครับ เกียร์ นี่นะครับ มี low มี high ตรงนี้ นี่ครับ low high ส่วนเกียร์ ก็จะสามารถหมุนได้หมดนะครับ ทุกองศา เพราะว่าตัวเนี้ยแฮนด์ ปรับขึ้นลงได้สี่ระดับ ตามความสูงของผู้ใช้นะครับ นี่นะครับอาจจะตัวเล็ก ตัวสูงกลางๆกลางๆแล้วก็สูงนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็ความพิเศษนะครับ ของตัวนี้ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่นะครับ ลูกค้าอาจจะไปดัดแปลง ถอยหลัง ถอยหลังดันอย่างนี้นะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็ปรับได้เหมือนเดิม นี่ ตัวนี้พิเศษสุดๆเลยครับออปชั่น เราจะหมุนกลับก็ดึงขึ้นแล้วก็หมุน แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะแถมหูลากไปนะครับ อาจจะไปลากสาลี่อะไรก็คือได้หมดนะครับ เกียร์แล้วก็ใส่ในตำแหน่งที่เราใช้นะครับ ส่วนล้อก็สามารถขยับเข้าออกได้นะครับ ตามหน้างาน แล้วก็มีบีบเลี้ยวซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ ส่วนผานนะครับ เราทำเป็นตัวเสริมตรงที่ว่าใส่ง่ายถอดได้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนความสูงได้นะครับ โดยใช้น็อตแล้วก็ปรับองศาก็อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดันสี่สิบห้าฝั่งนี้ หรือฝั่งนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ การดัน คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะออปชั่นเยอะ ได้ไปคุ้มเลยครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ใช้หรือเลิกใช้ให้ปิดก๊อกน้ำมันนะครับ กันน้ำมันท่วมนะครับใช้แล้วก็เปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึง แล้วทดสอบเกียร์ให้ดูนะครับ นี่เป็นเกียร์ น่าจะเกียร์ นี่เกียร์หกนะครับเกียร์หก นี่นะครับ ก็ เกียร์ห้านะครับมันมีหกเกียร์นะครับ เนี่ยอันนี้ถอยนะครับ เดินหน้านะครับ นี่โล นะอันนี้เกียร์โลนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวลองดันดูนะครับ แล้วปรับ ปรับตรงนี้ให้ล่ะท่านถนัดถนัดนะครับ เนี่ยนะฮะ บีบเลี้ยวนะครับแล้วก็บีบเลี้ยวนี่นะครับ ถอยนะครับ แล้วก็เกียร์ก็ได้นะครับใช้ข้างหลังเกียร์เอา นี่นะครับ บีบเลี้ยวนะครับบีบเลี้ยว เดินหน้านะครับ ปรับ องศานะครับ นี่ลองดูนะครับ นะดูนะครับมันจะเป็นแนวเลยนะครับ ครับดับ ตอนนี้เล่นเยอะไปนะครับ นะครับส่วนถ้าเกิดเราจะกลับอีกทางนึงแล้วก็ถอดน็อต แล้วก็หมุนมาทางนี้นะครับ แค่นี้ครับปรับองศาซ้ายขวานะครับ อันนี้ดันตรง โอเคขอบคุณครับ